ค่าคอมบางทีก็ไม่ได้ บางเดือนก็ใช้แบบเดือนชนเดือน สวัสดีค่ะคณาอายุ 24 ปี ทำงานเป็นเซลล์นะคะ ทำงานมาแล้ว 1 ปี แต่เชื่อไหมคะว่าไม่มีเงินเก็บเลย บางเดือนก็ใช้แบบเดือนชนเดือน ค่าคอมบางทีก็ไม่ได้ เลยไปปรึกษากับพี่ที่ทำงานค่ะ นางเลยแนะนำให้รู้จักกับพี่จอย ก็เลยได้บูชาไปในส่วนของเงินขวัญถุงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่บูชามาแล้วอะค่ะ คณางก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แถมยังมีเงินเก็บอีกด้วยนะคะ ด้วยความที่เราเป็นเซลล์อะค่ะ ก็ต้องมีการคุยกับลูกค้าเพื่อปิดการขายคณางก็เลยบูชาไปในส่วนของแผ่นทอง 10 ทิศของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา หลังจากที่บูชามาแล้วคณาสามารถปิดการขายและคุยกับลูกค้าได้อย่างราบรื่นเลยค่ะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือด้วยค่ะ หากใครที่ยังลังเลอยู่นะคะคณาอยากแนะนำให้เปิดใจมาบูชาดูค่ะ และจะรู้ว่าความรวยอยู่แค่เอื้อม